แตกกอแล้วก็สีสวยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมกเช่นเคยนะคะ กับช่องสองพี่น้องพาเพลิน Channel จ้า วันนี้แม่หมกก็มีเคล็ดลับเกี่ยวกับบอนสีมาแชร์ให้เพื่อนๆชมนะคะ วันนี้แม่หมกจะพาเพื่อนๆไปทำสูตรแตกกอ แทงหนอ ของบอนสีนะคะ ทำยังไงให้พุ่มใหญ่พุ่มสวยสีสดใส ไปดูวิธีทำและอุปกรณ์ไปพร้อมกันเลยนะคะ มาเลยค่ะเพื่อนๆตามมาดูอุปกรณ์และวิธีทำพร้อมกันเลยนะคะ วันนี้แม่หมกจะพาเพื่อนๆบำรุงให้บอนสีของเราแตกพุ่มแตกกอสีสวยนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหนนะคะปลูกบอนสีไม่ยอมแตกพุ่มแตกกอแทงหน่อใหม่ๆขึ้นมาสักทีนะคะ เพื่อนๆมาฟังทางนี้เลยค่ะ ใช้สูตรเด็ดเคล็ดลับสูตรนี้กันเลยนะคะ หาง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะคะแม่หมกก็พาเพื่อนๆเตรียมน้ำเปล่ามาห้าลิตรนะคะ หรือว่าใครเลี้ยงบอนสีเยอะบอนสีของเพื่อนๆนะคะ หลายกระถางนะคะ เพื่อนๆก็เพิ่มปริมาณน้ำเพิ่มปริมาณส่วนผสมของเรา ได้ตามใจท่านผู้ชมเลยนะคะเพื่อนๆอ่าก่อนอื่นค่ะต่อมานะคะ วันนี้แม่หมกใช้เป็นไข่เป็ดค่ะเพื่อนๆ ไข่เป็ดนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นหนึ่งฟอง วันนี้แม่หมกจะพาเพื่อนๆทำน้ำประมาณห้าลิตรนะคะ ใช้เป็นไข่เป็ดหนึ่งฟอง เพื่อนๆท่านไหนไม่มีไข่เป็ดใช้เป็นไข่ไก่ได้เช่นกันจ้า ต่อมาค่ะเพื่อนๆผงชูรสนะคะ ในผงชูรสของเราก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตเร่งรากเร่งลำต้นให้ลำต้นของบอนสีของเราแตกพุ่มแตกกอแทงหน่อด้วยสิ่งนี้กันเลยนะคะ ต่อมาจ้าทำให้บอนสีของเราสีสันสดใสใบ มันวาวด้วยสิ่งนี้เลยนะคะเพื่อนๆนมจืดจ้า นมจืดเพื่อนๆจะใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อมา มาดูส่วนผสมของเราอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อนๆน้ำปลาร้าค่ะ ก็จะเพิ่มแคลเซียมให้แก่พืชผักสวนครัวหรือบอนสีของเราในวันนี้นะคะ ไปดูวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะเพื่อนๆก่อนอื่นนะคะแม่หมกก็จะพาเพื่อนๆตีไข่ก่อนเลย เปลือกไข่เราไม่ต้องทิ้งนะคะเพื่อนๆ ขยำลงไปเลยจ้า เดี๋ยวเรามาขยำใส่ในน้ำ เปล่าในถังเลยก็ได้นะคะ เพื่อนๆตีไข่ก่อนจ้ะ ตีไข่ให้ละเอียดเหมือนเราตีไข่เจียวกันเลยนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้เพื่อนๆทำใช้เลยนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะเพื่อนๆ ใคร ไม่อยากให้บอนสีแตกพุ่มแตกกอห้ามทำเด็ดขาดนะคะ สูตรนี้นะจ๊ะ เอาแล้วก็ตีไข่ได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆนี่เลยจ้ะ เราก็จะใส่โมโนโซเดียมกลูตาเมตผงชูรสค่ะเพื่อนๆ อ้าว ประมาณนี้นะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆ ตีให้ผงชูรสของเรากับไข่นะคะ ไข่เป็ดไข่ไก่ใช้ได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆหนึ่งฟองนะคะ อ้าวเราได้ไข่ของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยผงชูรสโมโนโซเดียมของเราละลายใส่กับไข่แล้วนะคะเพื่อนๆก็นำลงมาเทใส่ไปในน้ำน้ำเปล่าเลยนะคะห้าลิตรเลยจ้ะ ต่อมานะคะเราก็จะใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเพื่อนๆใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้เช่นกันค่ะ ใส่ไปเลยค่ะหนึ่งฝา ต่อมานะคะนมจืดค่ะเพื่อนๆนมจืดวันนี้ก็จะใช้เป็น สองช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆต่อน้ำห้าลิตรนะคะ หรือว่าใครปลูกบอนสีเยอะเพื่อนๆก็เพิ่มปริมาณลงไปเลยจ้ะ อ่าสองช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆนมสด หรือนมบูดก็ได้เช่นกันนะคะนมโรงเรียนก็ใช้ได้ค่ะเพื่อนๆลูกๆเหลือทานทานไม่หมดนะคะนำมาทำปุ๋ยใส่บอนสีของเราพืชผักของเราได้เลยค่ะเพื่อนๆอ่ะ เปลือกไข่เมื่อกี้นะคะไม่ต้องทิ้งค่ะเพื่อนๆบี้ใส่ไปเลย ป้องกันหอยทากหอยเวียนช่วงนี้ หอยทากหอยเวียนเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ อ่ะ คนส่วนผสมของเราให้เข้ากันเลยจ้า เพื่อนๆท่านไหนนะคะอยากให้บอนสีแตกพุ่มแตกกอสีสวยใบสวยเพราะว่าเสน่ห์ของบอนสีอยู่ที่ใบใช่ไหมคะเพื่อนๆเราก็ทำสูตรนี้ไว้ลดกันเลย ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ เดินเข้ามาในครัวหยิบจับ ของในครัวเรือนของเราก็เป็นปุ๋ยได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆ ไปเลยค่ะแม่หมกจะพาเพื่อนๆไปลด ระเบิดสีระเบิดนอแทงนอของบอนสี ด้วย สูตรนี้กันเลยจ้าไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ มาด้านนี้นะคะใบใหญ่ๆโตๆก้านใบก็แข็งแรงนะคะ วันนี้เราก็ลดด้วยสูตรนี้ไปเลยค่ะเพื่อนๆก้านใบใหญ่โตแต่นอไม่ยอมแทงนอนะคะวันนี้เราก็จะมาระเบิดหนอด้วยสูตรนี้กันเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นอีเหนานะคะเพื่อนๆสีกำลังสวยกำลังขาวเลยค่ะเพื่อนๆกัดสีมาเลย ลดให้ชุ่มเลยค่ะ นอกจากบอนสีนะคะ เพื่อนๆไม้มงคลของเราก็ลดได้เช่นกันจ้ะ ออมเงินออมทองออมชมพู่ลดไปเลยค่ะเพื่อนๆรวมใส่ในกระถางเดียวกันเลยนะคะเนี่ยแม่หมก สีกำลังสวยเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ยดูยอดของเขานะคะ สีสดและสวยดูใบมันวาวแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆสวยมาก ใช้ได้หมดเลยนะคะ ทั้งบอนสีไม้มงคลพืชผักสวนครัว สูตรนี้ใช้ได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เคล็ดลับดีๆของแม่หมกในการเลี้ยงบอนสีวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่องสองพี่น้องพาเพลิน Channel ให้แม่หมกด้วยดีตลอดมานะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แม่หมกพยายามจะหาเคล็ดลับดีๆมา ให้เพื่อนๆชมนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า